ครับ สวัสดีครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ทำมาหากินเหมือนผมนะครับ พี่น้อง <coughs> รับซ่อมซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่เรา ทำการซ่อมเสร็จนะครับ พวกมือสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าหรือตู้เย็นนะครับ พี่น้อง มันสกปรกครับมันเป็นคราบนะครับหลังจากที่ผมเคยล้างธรรมดาแล้วมันไม่ออกครับพี่น้องมันออกนิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่ว่าดูแล้วยังไงมันก็ดูไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่นะครับ พี่น้อง ลูกค้ามาเห็นนะครับ โอ้ย ทำไมเก่าเหลือเกิน เอาทิ้งไว้ที่บ้านยังดูดีกว่านี้ตั้งเยอะ <laughs> ลูกค้าจะบอกครับ หลังจากที่เราได้ทำการล้าง ล้างด้วยวิธีที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับว่ามันได้ผลจริง ๆ ครับ และสะอาดดูดีขึ้นมา ทีนี้ลูกค้ามาเห็นปุ๊บ ลูกค้า ไม่บ่นเลยครับ โอ้โหดูดีจังเลย ขาวจั๊วะน่าซื้อ อ้าวตกลงซื้อดีกว่า <laughs> เราได้ขายเลยครับพี่น้อง <laughs> เห็นไหมครับว่าดูนะครับว่า อันนี้คือความสกปรกเพราะว่ามันใช้งานมานานครับเครื่องซักผ้ามือสองอย่างพี่น้องเคยรู้นะครับว่าเครื่องซักผ้าหรือตู้เย็นเนี่ยมันจะมีคราบติดฝังแน่น เยอะแยะมากมายเลยครับ ดูแล้วไม่ดีเท่าไหร่มาดูนะครับว่าคราบของมันนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับนี่คราบ คราบดำๆเป็น ตะกันบ้างอะไรบ้างนะครับ เราล้างธรรมดาปกตินะครับ มันไม่ออกครับ ผมเคยล้างยังไงมันก็ไม่ออกนะครับพี่น้องนี่นะครับ ผมก็มีวิธี <coughs> ทำนะครับ ผมก็เลยใช้ไอ้น้ำยาตัวนี้นะครับ พี่น้องนี่นะครับ ผมใช้น้ำยาตัวนี้มานานแล้ว ผมก็ไม่ได้บอกพี่น้องเพราะไม่มีใครถามว่าจะต้องทำการล้างแบบไหนยังไงครับ ผมก็ล้างขายของผมอย่างนี้ครับ ขายมาตลอดครับ <coughs> ผมก็ใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ เป็นตัวล้างนะครับ และวิธีการล้างต้องเข้าใจล้างนะครับ พี่น้องตัวนี้นะครับ ถ้าเราเพราะว่ามันมีประสิทธิภาพในการขจัดคราบ ได้ดีมากครับ อันนี้ผมทดลองแล้ว แล้วก็ใช้มาตลอดนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตให้พี่น้องดูว่าทำยังไงให้มันขาวจั๊วะขึ้นมาได้นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ อันนี้คราบ ทั้งนั้นเลยนะครับ พี่น้องนี่นะครับคราบดำ ดูไม่ได้ครับ ถ้าเราเอาไปทำขายนะครับ พี่น้องนี่นะครับ เห็นไหมครับ ไปทำขายลูกค้ามาเห็นโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยเก่าเหลือเกิน <laughs> นี่นะครับ เป็นคราบต่างๆ นานาติดเยอะแยะมากมายนะครับ นี่เห็นครับ อันนี้ตัวถังโครงสร้างของมันเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับ ดำเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบ ให้พี่น้องดูว่า <coughs> อ้าวมันจะขาวจั๊วะได้จริงอย่างที่ว่าหรือเปล่า อย่างที่นพดลสีมาลาพูดหรือเปล่านี่นะครับไอ้พวกนี้นะครับ ออกหมดเลยนะครับพี่น้องแล้วพี่น้องจะเห็นเลยครับแปลกตาเลยขาวจั๊วะขึ้นมาเลยนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีและเข้าใจในการล้างนะครับ พี่น้องว่า <coughs> เราจะต้องทำยังไงให้มันสะอาดขึ้นมาได้นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ น้ำยาตัวนี้ครับแน่นอนครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมได้ทดลองมาแล้ว และตอนนี้ก็จะทำให้พี่น้องดูว่า <coughs> มันขาวได้จริงๆ ทันตาเห็นเลยนะครับ <laughs> คราบสกปรกต่างๆ นานาพวกนี้ออกเกลี้ยงนะครับ แล้วทีนี้ <coughs> มันยังฆ่าเชื้อได้ด้วยนะครับ พี่น้องตัวนี้นะครับ เราสามารถเอาฆ่าเชื้อโรคเชื้อราใช้เชื้อแบคทีเรียในถังเครื่องซักผ้าเราได้เลยนะครับ พี่น้อง หลังจากที่เรากด power กด start นะครับ เราปล่อยให้มันน้ำเข้าได้สัก ประมาณสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เอาน้ำยาตัวนี้นะครับเทใส่ฝามันสัก5-6ฝา <coughs> แล้วปล่อยให้มันซัก ซักตามปกติของมันนะครับ อย่างน้อยเดือนละครั้งเราทำแบบนี้นะครับพี่น้อง ถังเครื่องซักผ้าเรา จะไม่มีเชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรียหลงเหลืออยู่เลยนะครับ เพราะว่าความคิดของผมเป็นแบบนี้ เพราะขนาดคราบสกปรกมันยังกัดออกได้นะครับ แล้วเชื้อโรคอ่อนๆพวกนั้นเป็นพวกแบคทีเรียเชื้อราพวกนี้มันคงจะไม่เหลือแน่นะครับ พี่น้องเพราะว่า ผมได้ทดสอบทดลองมาแล้วนะครับทีนี้ <coughs> เอาเรามาทดลองดูเลยนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับมาทดลองเลยนะครับ พี่น้องเอามาทดลองว่าเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูว่าทีนี้หลังจากที่เราได้ทำมันแล้ว ดูว่ามันขาวจริงหรือเปล่านะครับ ทีนี้ผมจะอันนี้ด้านบนของมันนะครับด้านบน ทีนี้ผมจะทำให้ครึ่งเดียวนะครับ พี่น้องทำช่วงล่างนี่แหละครับ พี่น้องเอาข้างล่างนี้ให้มัน ตัดตอนกันแบบ อันที่ล้างกับไม่ล้างมันจะต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับพี่น้อง เพราะ <coughs> ว่าเราหากินแบบนี้นะครับ ซ่อมเครื่องซักผ้ามือสองตู้เย็น เราต้องเอาไปขายอยู่แล้วนะครับ ขายให้ลูกค้า เมื่อมันไม่สะอาดลูกค้าก็ไม่อยากได้ <laughs> เก่าเหลือเกินนะครับ <coughs> เราต้องมาทำความสะอาดมันให้มันดูดี ลูกค้ามาเห็นแล้วโอ๊ยราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ เพราะมันเป็นของมือสองแต่ก็ดูดีนะสะอาดขาวจั๊วะน่าซื้อเหมือนกันเอาซื้อก็ซื้อ <laughs> เราเลยได้ขาย <laughs> ทีนี้เรามาดูกันเลยครับว่า มันสะอาดแบบไหนยังไงครับ ก่อนอื่นนะครับพี่น้องนี่นะครับ เราต้องเอาน้ำฉีดก่อนนะครับ ตอนที่แห้งเราอย่าเอาน้ำยาเข้าไปราดมันนะครับพี่น้องนี่นะครับ เราต้องราดตอนที่ มันเปียกน้ำอยู่นะครับ เราต้องเอาน้ำฉีดเครื่องซักผ้านี้ก่อนนะครับ ฉีดไอตัวที่เราจะล้างนะครับพี่น้อง นี่นะครับเราน้ำฉีดก่อนนะครับ นะครับ เราเอาน้ำฉีดให้มันเปียกก่อนนะครับ ให้มันเปียกน้ำก่อน จากนั้นมาเราก็เอา <coughs> ไอ้ น้ำยาตัวนี้นะครับ ราดลงไปเลยครับพร้อมกับขัดเลยนะครับพี่น้องเอาแปรงตัวนี้ขัดเลยนะครับนี่นะครับ เอาตัวนี้ ราดลงไป บางคนก็อาจจะผสมไปนะครับแต่ผมไม่ผสมครับเอานี้ใส่ตรงๆไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะทำครึ่งเดียวนะครับให้พี่น้องดูว่าความแตกต่างมันจะออกมาเลยนะครับ อันนี้ขัดไปเลยครับ หลังจากที่เราขัดแล้วนะครับเราต้อง อย่าให้มันแช่นานนะครับเราต้องเอาน้ำฉีดล้างออกไปเลยนะครับ ล้างน้ำยาออกไปเลยนะครับ นี่แหละครับถ้ายังมีคราบอยู่เราก็ขัดอีกหน่อยนะครับนี่นะครับ ได้ผลครับพี่น้องเนี่ยครับ สะอาดขาวจั๊วะไปเลยนะครับพี่น้องเนี่ยเหมือนใหม่มาเลย นะครับลูกค้ามาเห็นแล้วโอ้โห <laughs> สภาพแบบนี้โอ้โหน่าซื้อ ได้ขายครับผมก็ขายแบบนี้นะครับ ซ่อมเสร็จผมก็มาทำความสะอาดล้าง หลังจากที่ ล้างเสร็จปุ๊บมันขาวขึ้นมาเลยนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับอ้าวทีนี้ <coughs> เห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะเอาออกไปที่มันมีแดดส่องให้เห็นชัดๆเลยนะครับว่าความสะอาดของมันจะแตกต่างเลยนะครับ เราไปดูนะครับ เห็นไหมครับไอ้พวกนี้คราบนะครับ คราบทั้งนั้นเลยนะครับอ้าว ตัวนี้ก็คราบ เห็นไหมครับไอ้ข้างล่างนั่นแหละครับ เห็นไหมครับสะอาดเลยนะครับคนละครึ่งกันไปเลยนี่ครับ อันนี้ไม่ได้ขัดนะครับ อันนี้ขัด ข้างล่างขัดแล้ว เห็นไหมครับดูดีไหมครับ แดดส่องนะครับ <laughs> มันสะท้อนตา <laughs> เห็นไหมครับ ทางนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับอันนี้ผมทดสอบทดลองให้ดูแค่นี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่แดดส่อง เดี๋ยว เอาไปดูใกล้ๆดีกว่าครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราไม่ได้ล้างนะครับ ไม่ได้ล้าง ลงมาข้างล่างนี่นะครับ เราล้างเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ สะอาดเลยนะครับ เรียบร้อย นี่นะครับ ผมใช้วิธีนี้แหละครับพี่น้องนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำยาตัวนี้ ใช้งานได้นะครับสำคัญคือพี่น้องอย่าเอาไปแช่นะครับนี่นะครับอย่าเอาไปแช่ อย่า <coughs> เอาน้ำยา ราดเสร็จแล้วเอาไปแช่ไว้นะครับ มัน จะกัดสีนะครับพี่น้องพอน้ำยาราดเราไปเราต้องเอาน้ำฉีดก่อน ฉีดไอตัวถังก่อนเสร็จแล้วเราค่อยเอาน้ำยาราดหลังจากนั้นเราก็มาขัด คราบมันจะออกได้เร็วและสะอาดดีด้วยนะครับพี่น้อง ทีนี้ ข้างบนนะครับเอาข้างบนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้างบนแล้วนะครับ เดี๋ยวขยับกล้องก่อนครับ นี่นะครับ ข้างบนก็สกปรกนะครับข้างล่างสะอาดละทีนี้ผมจะเอาขาวจั๊วะให้ดูเลยนะครับพี่น้อง หลังจากที่มันเปียกน้ำแล้วเราก็เอานี้ฉีดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ แค่นี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ขัดเลยครับพี่น้องนี่ครับ อ้าวเห็นไหมครับนี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำฉีดเลยครับ มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับพี่น้องนี่นะครับ เห็นไหมครับ <laughs> ขาวจั๊วะเห็นไหมครับ เหมือนใหม่เลยนะครับนี่นะครับ อ้าวอันนี้ยังไม่ได้ขัด <laughs> ดูสิครับเนี่ยสภาพแบบเนี้ย ลูกค้ามาเห็นโอ้โหไม่เอาแล้วสนิมก็กินนะ ดูโอ้ดำก็ดำโอ้ยไม่เอาดีกว่า ไปผ่อนร้านก็ได้ <laughs> ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้เขาไม่เอาแน่ครับ ถ้ามาเจอไอ้ตอนที่เราขัดเรียบร้อยสะอาดจั๊วะขาวเห็นไหมครับนี่นะครับ ไม่มีที่ติเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ สะอาดเอี่ยมเลยนะครับ อันนี้มาดูผิวใกล้ๆเลยก็ได้นะครับนี่ครับนี่ครับอันนี้มือผม <laughs> นะครับนี่ครับ สะอาดเลยครับเห็นเงาเลยนะครับพี่น้องนี่นะครับ พี่น้องลองไปทดสอบดูนะครับว่า <coughs> วิธีการล้างแบบนี้ มันได้ผลแน่นอนครับเพราะผมใช้มานานแล้ว ว่ามันได้ผลผมก็เลยเอามาแนะนำให้พี่น้องที่หากินเหมือนผมเอาไปล้าง ทำความสะอาดได้ เป็นเงาเลยนะครับพี่น้องนี่นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ลองทดสอบดูนะครับยาสำคัญคือไอตอนมันแห้งอยู่อย่าไปเอาน้ำยา ราดลงไปนะครับเราต้องเอาน้ำฉีดไอตัวถังของมันให้เปียกน้ำก่อน จากนั้นเราก็เอาน้ำยาราดพอน้ำยาราดเสร็จแล้วก็ขัด ขัดขัดขัด <coughs> พอมันสะอาดดีแล้วเราก็รีบเอาน้ำล้างออกนะครับพี่น้อง ล้างออกอย่าไปแช่นานเกินไปนะครับ เห็นไหมครับว่าสะอาดแล้วทีนี้ <coughs> ต่อมาถ้าเราจะ <coughs> ล้างในถังนะครับฆ่าเชื้อราแบคทีเรียนะครับแล้วก็กด power กด start ซักตามปกตินะครับพี่น้อง พอน้ำเข้าถังได้ขนาดตามปกติ <coughs> เราก็เทไอ้นี่ไป 4-5 ฝา 5-6 ฝาก็ได้ครับลงไปในถังให้มันซักเองเลยนะครับ เดือนละครั้งรับรองว่าเครื่องซักผ้าเรา สะอาดแน่นอนครับพี่น้องอันนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นเงาเลยนี่นะครับผมขยับมาไกลๆให้ดู ครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมได้ ทดลองทำมานานแล้วมันได้ผลจริงผมก็เลยซ่อมได้ขายได้ครับแลกเทิร์นกับลูกค้าได้ตลอดเพราะว่าเครื่องซักผ้าของผมมันทำความสะอาดแล้วมันดูใหม่มาครับ นี่นะครับทางนี้ไม่ได้ทำ ทางนี้ทำแล้วเห็นไหมครับ สะอาดทันตาเลยนะครับพี่น้องลองเอาไปทดลองใช้ดูนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ